ว้าว skibidi ดอบดอบดอมเย็นเย่ skibidi ดอบดอบดีดี skibidi ดอบดอบดอบเย็นเย่ฉันจะฆ่าแก
อืมฉันจะฆ่าแก พวก นี่ พร้อมแล้วนะเออเดี๋ยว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 
โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา cameraman
แกมาไป
ไม่ไม่ไม่เออเฮ้ย
อืม
แกนะแก
แกใช่ใช่แต่
อืม
ใครมาช่วย
ไม่ต้อง cameraman
Cameraman
เดี๋ยวฉันจะปิดฉากมันเอง
แบ็ค Speakerman
อย่าอย่าอย่านะ
เออ
อืม
เออช่วยผมหน่อยอ่ะ
รู้ตัวตัวเองสิวะไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย
ใจร้ายซะด้วย
อืม อืม
พวกเราระวังกันหน่อยนะถึงเวลาที่ต้องเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงนู้น
โอ้ระวังกันหน่อยนะระวังนะ เก่ง นะ
โอ้โอ้ อืม
สวยแล้วไง
แกนะแก
ดอดดอดดอดฉันจะ
พวกเรา
ฆ่าแกให้
ฆ่าพวกแก
เตรียมสู้
ตายซะ
เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
เออ
ใครอะ
พี่เท่งั้นเหรอ
อย่าบอกนะ
เฮ้ย
พี่เท่งั้นเหรอ
มาตอนนี้ดีแล้ว
อะไรอ่ะ
ฉันว่าใช่แล้วล่ะ
โยโย โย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 
เท่ โอ้
ไปกันเนี่ย
อืมปิดฉากแล้วนะ
นั่นไงทายถูก
คาบิล่ากระจก
พูดเก่งเลย
ฉันมาแล้วโอ้เป็นไงร่างเกตจะเออ
อืม
ไอ้บูสูตร
โอ้นายโถส้วม
อืม
นี่เนี่ย
เอา
อืม
เฮ้ยฉันไม่ตลกนะเนี่ย
เอานี่ไปกิน อืมเอานี่ไปกินซะ อ๋อเยี่ยม เอ๊ะ
ไม่ตายง่ายหรอก
อะไรอ่ะ มันยังไม่ตายเลย
แก
ขอบคุณนะไลฟ์สปีกเกอร์แมนช่วงฉันปิดฉากนะ
นี่ไปกิน
เอ๊ะ
ตอนนี้เนี่ยจะตายพวกแกพวกแกต้องตายฮ่าฮ่าฮ่า เตือนภัยกับทุกๆคนที่อยู่ในฐาน Speakerman ไปที่ฐานด้วย
ฝากบอกทุกคนที่ฐานส ปีกเกอร์แมนระวังสกิ
ทุกคนอาจจะมีคนตายไปฐานเขาเลย
ลสกิบี้ ฐานระวังกระดูกสกิบิดี้